สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iYom Biz Inspiration อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านเดือนสิงหาคมกันไปแล้วนะครับ ที่ถือว่าเป็นเดือนวิกฤตรุนแรงเลยนะครับสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะครับ แม้ในตอนนี้นะครับตัวเลขเนี่ยผู้ติดเชื้อยังคงสูงอยู่นะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น คือก็ต้องภาวนาต่อไปนะครับว่าเราจะไม่พบเชื้อกลายพันธุ์งอกออกมาใหม่อีก พอหันมาดูตลาดหุ้นในบ้านเรากันบ้างนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในรอบเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี้ย ดัชนีเซ็ตจะสามารถทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดหก จุดได้ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ หรือเกือบๆสองปีมาแล้ว และสามารถปิดทะลุกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ มาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้า จุด ซึ่งเพิ่มขึ้นมาในรอบเดือนคือ แปดเปอร์เซ็นต์ รอบเดือนในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเทียบกับสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ และเพิ่มจากสิ้นปีมา แล้วเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี นี้นะครับก็เลยจะมาดูว่าเซ็ตทะลุ หนึ่งพันหกร้อย แล้ว หนึ่งพันหกร้อย แล้วเนี่ย สิบ หมวดธุรกิจและหุ้นไหนนะครับที่ปรับตัวเพิ่มมากสุดในรอบเดือนกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับ อี พี ที่ หก นี้นะครับ เราก็จะไปดูกันว่าเซ็ตทะลุ หนึ่งพันหกร้อย แล้ว สิบ หมวดธุรกิจและหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มมากสุดในรอบเดือนนะครับ ผมเน้นว่าในรอบเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี หกสี่ นะครับ ว่าไปดูกันว่ามีหมวดไหนและ กลุ่มและก็หุ้นตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากให้ มาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ภาพรวมของ Set Index นะครับ ตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด จนมาถึงช่วงปัจจุบันนะครับ เมื่อที่เซ็ตเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ที่ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้า จุดกันนะครับ ว่ามีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ เซ็ต ช่วงก่อนช่วงโควิดเนี่ยปิดไป อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการปรับตัวเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเกิดการระบาดของโควิดตั้งแต่ต้นปี หกสาม นะครับ ที่เป็นโควิดในรอบแรกนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ทำให้แบบเออเซ็ตเนี่ยปรับตัว ต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดนะครับ ในช่วงมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อย่างที่เราทราบๆกัน แต่หลังจากนั้นนะครับเซ็ตก็ ก็ดีดปรับตัวดีขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ภายในแค่ สาม เดือนนี้เองนะครับ แต่แล้วนะครับ แต่ด้วยนะครับปัญหาทางการเมืองภายในประเทศนะครับ และการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ที่ถึงแม้ในบ้านเรานะครับ รอบแรกเนี่ยมีการควบคุมได้ดีมากนะครับ แต่ในต่างประเทศนะครับ ทั้งสหรัฐและยุโรปเนี่ยที่มีการระบาดอยู่สูงนะครับ จึงทำให้เซ็ตเนี่ยปรับตัวลดลงมาอีกรอบจนหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดในช่วงเดือนตุลาคมปี หกสาม นะครับ นะครับ ตรงแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะด้วยความชัดเจนนะครับของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทางสหรัฐนะครับที่ได้ประธานาประธานาธิบดีคนใหม่นะครับคุณโจไบเดนเนี่ยอีกทั้งนะครับในอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับเริ่มมีผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับกลับมาเปิดประเทศได้นะจากการที่ประชาชนเริ่มได้รับวัคซีนเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นั่นแหละครับจึงทำให้เนี่ยเซ็ตเนี่ยเริ่มแบบปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มาปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนายน จากการแพร่ระบาดที่ลดลงนะครับที่ต่างประเทศทำให้ตลาดการค้าโลกนะครับกลับมาคึกคักนะครับโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะครับ แต่แล้วนะครับแต่แล้วนะครับการแพร่ระบาดของเชื้ออัลฟานะครับและเดลต้าในรอบที่สามและรอบที่สี่เนี่ยนะครับในไทยเนี่ยนะครับที่เกิดต่อเนื่องตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนกระทั่งนะครับแพร่อย่างหนักในช่วง สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านะกดดันนะครับให้เซ็ตเนี่ยปรับตัวลดลงอีกครั้งนะครับมาอยู่แถว หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดนะครับจนตอนนี้นะครับเซ็ตก็ปรับตัวเพิ่มกลับมาอีกครั้งนะครับทะลุยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกครั้งนะครับมาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้า จุดนะครับครับและโดยที่เซ็ตที่ปิดณเดือนสิงหาคมนี้นะครับปรับตัวถ้าเทียบกับสิ้นเดือนเอ้ยโทษทีครับสิ้นปีหกสามนะครับที่ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดสามห้า จุดนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับต่อมานะครับเรามาดูภาพของ SET Index ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมากันนะครับกรกฎาคมหกสี่ถึงสิงหาคมหกสี่นะครับซึ่งในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจากสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับเซ็ตปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง จุดนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับปรับเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้า จุดนะครับโดยจากสถานการณ์ SET Index ในสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับที่ปิดทะลุ หนึ่งพันหกร้อย นะครับและทำสถิติสูงสุดตั้งแต่เกิดโควิดรอบแรกนะครับตั้งแต่ปลายปีอย่างที่บอกมานะครับทำให้การขึ้นของเซ็ตในรอบนี้น่าจะมีนัยยะนะครับเนื่องด้วยนะครับเอ่อเท่าที่สังเกตนะครับอาจจะเป็นเพราะหนึ่งตัวเลขส่งออกนะครับที่กลับมาดีได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็แนวโน้มที่ผู้ติดเชื้อในประเทศที่ลดลงและประชาชนนะครับเริ่มที่จะ ได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีวัคซีนนะครับที่เตรียมนำเข้า มาอีกจำนวนมากนะครับทำให้ตลาดเริ่มคลายกังวลไปบ้าง และทำให้เริ่มมีการคาดการณ์ถึงการคลายล็อกและการเปิดเมือง จึงให้ทำให้นะครับตลาดหุ้นนะครับกลับมาเทรดกันอย่างคึกคักอีกครั้งนะครับ ตอนนี้อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าหมวดธุรกิจอะไรล่ะครับที่เป็นตัวผลักดันให้เซ็ตนะครับทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดมาได้นะครับในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ ไปดูกันดีกว่าครับ ครับมาขอเริ่มด้วยอันดับ สิบ ก่อนนะครับสำหรับหมวดธุรกิจอันดับ สิบ ก็จะเป็นหมวดพาณิชย์นะครับหรือตัวย่อ ซี โอ เอ็ม เอ็ม นะครับมูลค่าตลาดณสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ้ยโทษทีครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับโดยดัชนีกลุ่มพาณิชย์นะครับเดือนสิงหาคมปิดที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบห้า จุดนะครับซึ่ง ถ้าเทียบกับสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับปรับตัวมาแล้ว แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สามหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุดนะครับ และถ้าเทียบกับสิ้นปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับปรับตัวมาแล้ว สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนนะครับหุ้นเด่นที่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มพาณิชย์นี้นะครับก็คือจะมีกลุ่มก็จะมี ซี พี โอ นะครับราคา อยู่ที่ หกสิบห้า บาทนะครับปรับตัวเพิ่มมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ในรอบเดือนนะครับแล้วก็จากสิ้นปีเนี่ยปรับตัวเพิ่มมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แมคโครนะครับราคา สี่สิบสอง บาทนะครับในรอบเดือนเนี่ยปรับตัวเพิ่มมาแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและจากสิ้นปีปรับตัวเพิ่มมาแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ซี อาร์ ซี นะครับราคาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามศูนย์ บาทนะครับปรับตัวเพิ่มมาแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนนะครับแล้วก็จากสิ้นปีก็เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับกลุ่มนี้ อาจจะมีปัจจัยในเรื่องของที่ทาง ซี พี โอ กับ Makro นะครับที่มีการ โอทาง ซี พี โอ มีการ ถ่ายหุ้น Lotus นะครับให้กับ Makro นะครับทำให้หุ้น Makro เนี่ยมีการเทรดอย่างคึกคักมากขึ้นนะครับ อันดับต่อไปอันดับเก้านะครับเป็นหมวดธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับตัวย่อ ไอ ซี ที มูลค่าตลาดณสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาทนะครับในส่วนดัชนี ไอ ซี ที นะครับณเดือนสิงหาคมปิดที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด จุดนะครับ เมื่อเทียบกับ กรกฎาคมปี หกสี่ นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อเทียบกับสิ้นปีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับในส่วน หุ้นเด่นนะครับที่หุ้นหุ้นเด่นในในกลุ่มนี้ก็คือจะมี InTouch นะครับที่ราคา แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับสิ้นปีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวต่อไปก็คือ Advance นะครับราคา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับปรับตัวเพิ่มมาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนนะครับและถ้าเทียบกับสิ้นปีปรับตัวเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาด้วย J-Mart นะครับราคาอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองห้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วในรอบเดือน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากสิ้นปีมาแล้วถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ หมวดต่อไปนะครับเป็นหมวด พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับตัวย่อก็คือ พี อาร์ โอ พี นะครับมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับในส่วนดัชนีพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้นะครับสิงหาคมปิดที่ สองร้อยหกสิบหกจุดหก จุดนะครับถ้าเทียบกับเดือนกรกฎาคมนะครับเพิ่มขึ้นแล้ว เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่มขึ้น เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนหุ้นเด่นที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้นะครับก็จะมี เอ ดับเบิลยู ซี นะครับราคาอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ บาทปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนนะครับแต่ถ้าเทียบกับสิ้นปีปรับตัวลดลง ลบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาก็คือ ซี พี เอ็น ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ดห้า บาทนะครับในรอบเดือนปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบเอออ๋อถ้าเทียบกับสิ้นปีนะครับเพิ่มมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับต่อมาก็คือ แอล เอช นะครับราคา แปดจุดหนึ่งห้า บาทนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนและปรับตัวเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับสิ้นปี ในส่วนหมวดหมวดธุรกิจอันดับที่เจ็ดนะครับก็คือบริการรับเหมาก่อสร้างนะครับตัวย่อก็คือ ซี โอ เอ็น เอส มูลค่าตลาดณสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ แสนล้านบาทนะครับในส่วนของดัชนีกลุ่มนี้นะครับสิงหาคมปิดที่ เจ็ดสิบจุดสาม จุดนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากสิ้นเดือนกรกฎาคม เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี หกสาม นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนหุ้นเด่นนะครับที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้ก็คือ ซี เค นะครับ ในรอบเดือนนี้ ราคานะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบเดือนและเมื่อเทียบกับสิ้นปีนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันต่อมาก็คือ ไอ ที ดี นะครับราคาอยู่ที่ สองจุดสี่สอง บาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนและเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมาตัวต่อมาก็คือ Stack นะครับ เอส ที อี ซี ราคา สิบสามจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนและเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปีนะครับ หมวดธุรกิจต่อไปคือการท่องเที่ยวและสันทนาการนะครับ ตัวย่อก็คือ T O U R I S M นะครับ หรือ Tourist นั่นเอง มูลค่าตลาดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แสนล้านบาทนะครับ ส่วนดัชนีกลุ่มนี้นะครับ ณ สิ้นเดือนสิงหาคมปิดที่ สี่ร้อยแปดสิบจุดเจ็ด จุดนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับสิ้นเดือนกรกฎาคม หกสิบสี่ นะครับ และเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และถ้าดูหุ้นเด่นในกลุ่มนี้นะครับ ที่ปรับตัวเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ ตัวแรกก็คือเป็น Centel นะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสองห้า บาทนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือน และเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมา ต่อมาก็คือ เอส เอช อาร์ นะครับ ก็คือราคานะครับ สามจุดห้าสี่ บาทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับสิ้นปี และตัวต่อมาก็คือ เอ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ก็คือโรงแรมในเครือเอราวัณกรุ๊ปนั่นเองนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรอบเดือน และปรับตัวออกโทษทีครับ แต่ว่าในถ้าเทียบกับสิ้นปีเนี่ยลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่ห้านะครับ หมวดพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับ ตัวย่อ อี เอ็น อี อาร์ จี นะครับ มูลค่าตลาดณสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หก ล้านล้านบาทนะครับ ส่วนดัชนีกลุ่มนี้ณสิ้นเดือนสิงหาคมปิดที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า จุดนะครับ ปรับตัวเพิ่มมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับสิ้นเดือนสิง เอ๊ะ โทษทีครับ สิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และถ้าเทียบกับสิ้นปีที่แล้วนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในส่วนหุ้นเด่นนะครับที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้นะครับ ก็ตัวแรกก็คือ พี ที ที นะครับ ราคา สามสิบแปดจุดสองห้า บาทนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบในรอบเดือน แต่เมื่อเทียบกับสิ้นปีนะครับ ปรับลดมา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวต่อมาครับ Gulf นะครับ จี ยู แอล เอฟ นะครับ ราคา สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น มาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรอบเดือน และในรอบปีก็ปรับถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ในส่วนตัวที่สามนะครับ ก็คือ พี ที ที อี พี ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ในรอบเดือนปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมา อันดับที่สี่นะครับ หมวดธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์นะครับ ตัวย่อก็คือ ที อาร์ เอ เอ็น เอส นะครับ มูลค่าตลาด หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทนะครับ ในส่วนดัชนีกลุ่มนี้นะครับ ณ สิ้นเดือนสิงหาคมปิดที่ สามร้อยห้าสิบแปดจุดแปด จุดนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากสิ้นเดือนกรกฎาคมมาแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อเทียบกับสิ้นปีปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนหุ้นเด่นนะครับในกลุ่มนี้ก็คือตัวแรกก็คือ บี อี เอ็ม นะครับราคาอยู่ที่ แปดจุดหกห้า บาทนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือน และปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี ตัวต่อมาก็คือ เอ โอ ที นะครับราคา หกสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในเมื่อรอบเดือนนี้นะครับและปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี ตัวสุดท้ายก็คือ บี ที เอส เองนะครับราคาอยู่ที่ เก้าจุดสี่ บาทนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือน และปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมา หมวดต่อมาครับก็คือเป็นหมวดกลุ่มเหล็กเองนะครับ เอส ที อี อี แอล นะครับมูลค่าตลาดอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับในส่วนดัชนี กลุ่มนี้ณสิ้นเดือนสิงหาคมปิดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม จุดนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับสิ้นเดือนกรกฎาคม ที่ผ่านมานะครับและเมื่อเทียบกับสิ้นปีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนหุ้นเด่นนะครับที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้ก็คือ เอ เอ็ม ซี นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดห้า บาทต่อหุ้นนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบเดือนถึง หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วน ในเทียบกับสิ้นปีนะครับปรับตัวเพิ่มมาถึง สองร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับตัวต่อมาก็คือ เอ็ม ไอ แอล แอล นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบเดือนและปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมาตัวต่อมาคือ จี เจ เอส นะครับราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก บาทต่อหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรอบเดือนที่ผ่านมาและปรับตัวเพิ่มสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับสิ้นปี เหตุที่ หุ้นในกลุ่มเหล็กเนี่ยครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับและดัชนีของกลุ่มเหล็กเนี่ยปรับตัวสูงเช่นเดียวกันนะครับน่าจะมาจากเพราะว่าราคาเหล็กในปีนี้นะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำสถิติเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะในรอบเกือบสองปีหรือสามปีเนี่ยแหละครับทำให้หุ้นในกลุ่มนี้นะครับค่อนข้างเทรดกันอย่างคึกคักเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับหมวดธนาคารนั่นเองนะครับ มูลค่าตลาดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด ล้านล้านบาทนะครับในส่วนดัชนีกลุ่มธนาคารนะครับสิงหาคมปิดที่ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ จุดนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับสิ้นเดือนที่แล้วสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับและเมื่อเทียบกับสิ้นปีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นเด่นที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มนะครับก็คือเป็น K-Bank นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับเพิ่มขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบเมื่อเทียบกับ สิ้นเดือนที่กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับสิ้นปีที่แล้ว ต่อด้วย เอส ซี บี นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือน และปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปีที่แล้ว ต่อมาก็คือ เบ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือน และปรับเติม เออ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากสิ้นปีที่ผ่านมา เห็นได้ว่าหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ มีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ในช่วงการแพร่ระบาดนะครับ ทำให้เมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ เมื่อเทียบกับสิงหาคมเนี่ย มีการดีดตัวมาค่อนข้างแรงนะครับ จึงทำให้หุ้นในกลุ่มนี้มีการดีดตัวกลับมาเช่นกันนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ กลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์นะครับ ตัวย่อก็คือ พี อี ที อาร์ โอ นะครับ มูลค่าตลาดอยู่ที่ หกจุดสี่สาม แสนล้านบาทนะครับ โดยดัชนีกลุ่มนี้ณเดือนสิ้นเดือนสิงหาคมปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสอง จุดนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับสิ้นเดือนกรกฎาคม และปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับสิ้นปี โดยหุ้นเด่นที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมี ไอ วี แอล นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรอบเดือน และเพิ่มขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี ต่อมาก็คือ พี ที ที จี ซี นะครับ ราคาอยู่ที่ หกสิบสี่ บาทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือน และปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี ต่อมาก็คือ จี จี ซี นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือน และปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมาครับ ครับ และนี่ก็เป็นตารางสรุป สิบ หมวดธุรกิจและหุ้นนะครับ ที่ปรับตัวเพิ่มมากสุดในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจากการสังเกตนะครับ หมวดธุรกิจที่มีการปรับตัวขึ้นในรอบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ถูกเรียกว่าหุ้นเปิดเมืองนะครับ เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกันแล้วนะครับ ทั้งหมวดธนาคาร หมวดขนส่ง หมวดพลังงาน หมวดอสังหาริมทรัพย์ และที่น่าสนใจก็คือหมวดในหมวดของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ล้วนเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ในประเทศนะครับ ที่น่าจะใกล้กลับมาเปิดเมืองได้เร็ววันนี้ แต่ยังคงต้องจับตากันต่อไปนะครับว่าเราจะกลับมาเปิดเมืองได้จริงไหม แล้วเซ็ตเนี่ยนะครับจะยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้ไปอีกนานแค่ไหนนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการลงทุนเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าบริษัทไหนน่าลงทุนกว่าบริษัทไหนนะครับ หรือผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไป เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้สนใจควรต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนเสมอนะครับ สุดท้ายถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้เพื่อไม่พลาดข้อมูลหุ้นดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ